วันนี้เนี่ยผมมีเรื่องมาเล่าที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ ทุกคนเคยสังเกตเห็นไหมครับว่าเวลาเราไถฟีด TikTok หรือดูคลิปจากฝั่งอเมริกา โดยเฉพาะในวงการฮิปฮอปหรือวงการกีฬาเนี่ยเรามักจะเห็นสัญลักษณ์หนึ่งโผล่มาให้เห็นตลอด เสื้อคลุมสีดำลายเมฆสีแดง ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงแสงอุษาหรืออาคัตสึกิจากเรื่องนารูโตะนั่นเอง เรื่องของเรื่องคือเมื่อช่วงวันฮาโลวีนปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดไวรัลระดับโลกขึ้นครับ เมื่อนักกีฬาอเมริกันฟุตบอล NFL จากทีมนิวยอร์กเจ็ต3คน ที่ได้แก่ไบรท์ฮัฟ วิลแมคโดนัลด์ไอวีและเจอร์เมนจอห์นสันเนี่ยนัดกันแต่งชุดแสงอุษาเดินเข้าสนามแข่งแบบตึงๆเลย คลิปนั้นเนี่ยได้กลายเป็นไวรัลจนคนแชร์กันทั่วโลก ซึ่งสำหรับคนทั่วๆไปเนี่ยก็อาจจะมองว่าก็ขำๆดีนะ นักกีฬาก็ดูการ์ตูนเหมือนกัน แต่สำหรับแฟนการ์ตูนเนี่ยโดยเฉพาะในกลุ่ม community คนผิวสีที่ชอบดูอนิเมะนะครับ นี่คือ moment ประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ เพราะมันเป็นการยืนยันว่าแสงอุษานั้นเนี่ยมัน mass ระดับวัฒนธรรมไปแล้ว คำถามที่น่าสนใจคือทำไมต้องเป็นแสงอุษาล่ะทำไมกลุ่มโจรนินจาที่เป็นตัวร้ายกลุ่มนี้ถึงได้ครองใจแฟนๆฝั่งตะวันตก โดยเฉพาะกลุ่มคนดำและวงการฮิปฮอปได้ขนาดนี้ ผมไปเจอบทความดีๆจากเว็บไซต์ Crunchyroll ที่เขียนโดยคุณจามิล รีเบิร์นที่วิเคราะห์เรื่องนี้ไว้ให้เราได้อ่านกัน บทความเกี่ยวคนผิวสีก็ต้องเป็นคนผิวสีสิที่ต้องเป็นคนวิเคราะห์ออกมา เขาได้กล่าวว่ามันไม่ใช่แค่ชุดที่มันเท่ แต่มันลึกลงไปถึงจิตวิญญาณและบริบทของสังคมเลยทีเดียว วันนี้ผมจะมาสรุปและขยายความให้ฟังกันครับ ประเด็นแรกที่เราต้องพูดถึงเลยเนี่ยก็คือเรื่องของแฟชั่น ที่วัยรุ่นเขาเรียกว่า drip อะครับโคตร drip the drip อะครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่าดีไซน์ของชุดแสงอุษาเนี่ยมันคือระดับ masterpiece อาจารย์คิชิโมโตะเนี่ยแกออกแบบมาได้แบบโคตรเฟี้ยวเพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนเนี่ยชุดนี้ก็ยังคงได้รับความนิยมอยู่ เสื้อคลุมยาวสีดำปกคอตั้งสูงปิดหน้า ลายเมฆสีแดงขอบขาว มันมีความมินิมอลแต่ดูมีพลังและดูลึกลับนะ คุณจามิลเนี่ยเปรียบเทียบได้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าลายเมฆสีแดงของแสงอุษาเนี่ยในวงการแฟชั่น streetwear มันกลายเป็นสัญลักษณ์ระดับ iconic ไปแล้ว มันเทียบชั้นได้กับโลโก้จัมแมนของจอแดน หรือลาย camo ของแบรนด์บาเป้เลยทีเดียว คือคุณไม่จำเป็นต้องรู้ลึกถึงเนื้อเรื่องของนารูโตะก็ได้ ไม่ต้องรู้จักจักระไม่ต้องรู้จักคาถานินจาอะไรทั้งนั้นนะแต่พอเห็นลายเมฆสีแดงปุ๊บคุณรู้ทันทีว่ามันคือความเท่อะมันเลยกลายเป็นไอเทมศักดิ์สิทธิ์ที่แบรนด์เสื้อผ้าดังๆอย่าง Hypeland หรือ Primitive เนี่ยเอาไปทำขายกี่รอบก็ขายหมดเกลี้ยง หรือแม้แต่ดาราดังอย่าง Michael B. Jordan ก็ยังเคย collab กับแบรนด์หรูอย่างโค้ชโดยดึงดีไซน์นี้มาใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผลแรกๆเลยก็คือใส่แล้วมันดูดีครับ มีออร่าครับโคตรเท่ค่าพลังค่าความเท่นี่พุ่งทะลุหลอดเลย แต่ถ้าแค่ชุดเท่เนี่ยมันยังคงไม่อยู่ยงคงกระพันมาเป็น10 ปีหรอกใช่ไหมล่ะ เหตุผลข้อต่อมาเนี่ยแหละเนี่ยสำคัญ นั่นก็คือความเป็น squad หรือวัฒนธรรมการรวมกลุ่มครับ เรื่องนี้โดนใจชาวฮิปฮอปแบบเต็มๆ แรปเปอร์ชื่อดังอย่างฟาเธอร์เคยพูดเอาไว้ว่าทีมนินจานารูโตะเนี่ยจริงๆมันก็เหมือนที่แก๊งหรือแก๊งแก๊งหนึ่งในโลกความเป็นจริงเลยแหละ แต่แสงอุษาเนี่ยคือแก๊งที่เจ๋งที่สุดอะ ลองนึกภาพตามนี้นะ ทีมพระเอกเนี่ยอย่างทีมเซเว่นทีม 7 ของนารูโตะเนี่ยรวมตัวกันเพราะอะไร เพราะโรงเรียนจัดให้ เพราะคำสั่งของคุณครู หรือเพราะมิตรภาพใสๆสไตล์การ์ตูนโชเน็นใช่ไหมครับ แต่แสงอุษาเนี่ยพวกเขามารวมตัวด้วยผลประโยชน์ อุดมการณ์และความจำเป็น พวกเขาคืออาชญากรระดับ S-Class เป็นนินจาที่ถอนตัวออกจากสังคมที่ไม่ต้องการ แล้วมารวมตัวกันเพื่อเป้าหมายใหญ่เป้าหมายเดียว ภาพที่สมาชิกแสงอุษายืนเรียงหน้ากระดานกันเนี่ยใส่เสื้อทีมเดียวกัน มันให้อารมณ์เหมือนปกอัลบั้มเพลงฮิปฮอปที่แปะป้าย explicit content ชัดๆ มันคือพลังแบบ Us Against the World หรือพวกข้าขอท้าชนกับโลก ซึ่งตรงนี้แหละครับ มันไปตรงจริตกับวัฒนธรรม rap crew หรือกลุ่มศิลปินฮิปฮอปมากๆ พวกเขามีกฎเป็นของตัวเอง มีความจงรักภักดีในแบบของตัวเอง ไม่แคร์โลก ไม่แคร์สังคมกระแสหลัก เป็นความเท่แบบ bad boy ที่มีคลาส ซึ่งมันดึงดูดใจวัยรุ่นมากๆเลย ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงประเด็นที่sensitive และลึกซึ้งที่สุดกันบ้างครับ นั่นคือเรื่องของปรัชญาความเจ็บปวด และการเป็นผู้ถูกกดขี่ นี่คือเหตุผลหลักที่คุณจามิลวิเคราะห์ว่าทำไมแสงอุษาถึง resonate หรือสื่อสารใจกับคนผิวสีได้มากที่สุด แสงอุษาไม่ใช่ตัวร้ายที่ตื่นมาแล้วอยากครองโลกเฉยๆ หรืออยากทำลายล้างโลกเพื่อความสะใจนะครับ แต่สมาชิกทุกคนในกลุ่มนี้ล้วนเป็นผลผลิตของความล้มเหลวในระบบสังคมทั้งนั้น พวกเขาคือคนนอกหรือ outsider ที่ถูกระบบทอดทิ้ง ถูกหักหลัง หรือถูกทำร้ายโดยผู้ที่มีอำนาจ ลองดูอย่างเพหรือนางาโตะสิครับ เขาเป็นเด็กกำพร้าจากสงคราม หมู่บ้านอาเมะงาคุเระของเขาเป็นแค่ทางผ่านให้มหาอำนาจอย่างโคโนฮะมาทำสงครามกัน บ้านเมืองที่พังพินาศครอบครัวที่ถูกฆ่า ทั้งที่พวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย นางาโตะเติบโตมาด้วยความเจ็บปวดและคำถามที่ว่าสันติภาพคืออะไร ประโยคเด็ดที่เพนถามซึนาเดะว่าและความเจ็บปวดของพวกเราล่ะ สันติภาพของพวกแกก็คือการเหยียบย่ำพวกเรางั้นเหรอ ประโยคนี้แหละครับที่มันกระแทกใจคนดู โดยเฉพาะกลุ่มคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรมในสังคม ในโลกความเป็นจริงหลายคนใน Black Community รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนอก รู้สึกว่ากฎหมายหรือระบบสังคมไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องพวกเขา แต่กลับกดขี่พวกเขาเหมือนที่หมู่บ้านนินจาใหญ่ๆ กดขี่หมู่บ้านเล็กๆ หรืออย่างอิทาจิที่ต้องยอมมือเปื้อนเลือดฆ่าล้างตระกูลของตัวเอง เพื่อหยุดสงครามและปกป้องหมู่บ้าน สุดท้ายก็ต้องเป็นอาชญากรที่คนทั้งโลกเกลียด นี่คือความเสียสละที่ไม่มีใครมองเห็น เป็นความเจ็บปวดที่ต้องเก็บไว้คนเดียว หรือแม้แต่โคนันที่ยืนหยัดเพื่อเพื่อนและอุดมการณ์จนถึงวินาทีสุดท้าย ตัวละครเหล่านี้เนี่ยมีความเป็นมนุษย์สูงมากครับ พวกเขามีบาดแผล มีที่มาที่ไป การกระทำของแสงอุษาคือการพยายามเปลี่ยนแปลงโลกในแบบของพวกเขา แม้วิธีการจะรุนแรงและผิดเพี้ยนไปบ้าง แต่มันคือเสียงตะโกนของผู้ที่ถูกกดขี่ที่ลุกขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับระบบ ดังนั้นสำหรับแฟนๆ หลายๆ คน แสงอุษาจึงไม่ใช่แค่ผู้ร้าย แต่พวกเขาคือนักปฏิวัติ ที่เลือกเดินบนเส้นทางสีเทา เพราะโลกนี้มันไม่มีพื้นที่สีขาวให้พวกเขา นี่แหละครับคือความซับซ้อนที่ทำให้ตัวละครกลุ่มนี้มีเสน่ห์ มันไม่ใช่แค่ขาวสู้กับดำแต่มันคือความเจ็บปวดสู้ความเจ็บปวด นารูโตะสู้เพื่อปกป้องระบบเดิม แต่แสงอุษาสู้เพื่อทำลายระบบที่เน่าเฟะ มันเลยทำให้คนดูตั้งคำถามกับตัวเองว่าตกลงแล้วใครกันแน่ที่ผิด หรือจริงๆแล้วเนี่ยโลกนินจา มันผิดตั้งแต่ทีแรก สรุปนะครับก็คือปรากฏการณ์แสงอุษาที่ fever ไปทั่วโลกเนี่ยตั้งแต่สนาม NFL ยันเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ มันคือส่วนผสมที่ลงตัวของ 3 อย่าง 1 คือแฟชั่นที่เท่ระเบิดระเบ้อ 2 เลยความเป็นแก๊งที่เข้มแข็งมีสไตล์ และ 3 คือจิตวิญญาณของผู้ที่ถูกกดขี่ที่ลุกขึ้นสู้ พวกเขาคือตัวแทนของกลุ่มที่ถูกเข้าใจผิด แต่ไม่มีวันถูกลืม พวกเขาเหล่านี้คือขนบที่มีอุดมการณ์ และนั่นทำให้ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปสักอีกกี่ปี ลายเมฆสีแดงนี้ก็ยังคงลอยเด่นอยู่ในวัฒนธรรม pop culture ตลอดไปครับ แล้วทุกคนล่ะครับ ชอบสมาชิกคนไหนในแก๊งแสงอุษาที่สุด หรือเคยซื้อเสื้อคลุมแสงอุษามาใส่บ้าง สารภาพมาละดีๆนะครับ ผมรู้ว่าคุณน่าจะมีกัน ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ หรือถ้ายังไม่กด Subscribe เนี่ยก็กดให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดถูกใจให้ด้วย โอเคไหมสำหรับวันนี้อนิเมาะไทยขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวิดีโอนี้บายแจ้